สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube นะครับอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอเล็กเตลิสนะฮะแบ็ค ของสโมสรแมนยูเรานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย เจ้าตัวครับได้ออกมายืนยันว่าเขาเนี่ยมีทั้ง passion แล้วก็ ความภาคภูมิใจทุกครั้งครับที่ได้ลงเล่นช่วยสโมสรณปัจจุบันก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอเล็กเตลิสเนี่ยกล่าวว่า passion ต่อการเล่นฟุตบอลแล้วก็การลงสนามเนี่ยมันสำคัญต่อผมมากๆในยามที่ลงไปเล่นในระหว่างเกมนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เรารู้ดีครับว่าแต่ละนัดเนี่ยมันยากแค่ไหน แล้วก็เราเนี่ยรู้สึกได้ถึงพลังงานจากแฟนๆนะครับ passion ที่ส่งมา ในสนามไปทั่วสนามเลยนะครับเพื่อช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถฉลองบางสิ่งบางอย่างได้ในการเล่นนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันก็เชื่อมต่อกับเราแล้วก็แฟนๆในสนามได้ดีเลยนะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราเนี่ยเอาแรงผลักดันจากแฟนบอลหรือว่า passion ต่างๆที่มารวมกันเนี่ย มันสามารถเอาไปชนะในแต่ละเกมได้นะครับ นี่คือเรื่องราวที่อเล็กเตลิสเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์มานะครับก็ ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องแรก ส่วนเรื่องที่สองนะครับหลังจากที่มาคาแรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาแล้วนะครับร่วมลงซ้อมกับ ทีมหลักได้แล้วเนี่ยนะครับจะมีการจัดทัพอย่างไรจาก เอ็ม อี เอ็น กันบ้างสื่อท้องถิ่นนะครับเขาให้ข้อมูลออกมาอย่างไรกันบ้างที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งระบบการเล่นจากนักข่าวคนแรกเนี่ยเขาก็คาดว่าก็จะเป็น ในด้านของแรดฟอร์ดก่อนแล้วกันเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายซึ่งเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นตำแหน่งประจำนะครับ ก่อนหน้านั้นครับตั้งแต่ ต้นซีซั่นเป็นต้นมานะครับตั้งแต่เกมแรกๆเป็นต้นมาเนี่ย ทางโอเล่เนี่ยมีการเลือกใช้ป็อกบานะครับในตำแหน่งด้านกว้างหรือว่าริมเส้นฝั่งซ้ายจะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเซ็นสัญญาจะดอนซานโชเข้ามาแต่ว่าด้านขวาก็เป็นกรีนวูดอยู่ประจำก่อนหน้านั้นนะนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับตอนนี้แรดฟอร์ดกลับมาฟิตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จะดอนซานโชที่เคยเล่นฝั่งซ้ายก่อนหน้านั้นมาก่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการโยกมาฝั่งขวาแล้วก็ drop ทางเมสันกรีนวูดกันไปนะครับส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นขาประจำอย่างแรดฟอร์ด แล้วก็โรนัลโดที่เราไป drop ก็ไม่ได้แล้วด้วยนะครับเพราะว่าตัวความหวังเลยบรูโน่ก็เช่นเดียวกันนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกก็ไม่น่าจะมีใครไปแตะต้องนะครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยก็อาจจะมีการถอยป็อกบาลงไปเล่นต่ำเหมือนเดิมนะครับอาจจะคู่กับแม็กโทมินีหรือว่าเฟร็ดใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็พวกตัวสำรองแนวรุกเนี่ยเราก็จะมีการอุดมสมบูรณ์มากขึ้นไปด้วยทั้งเมสันกรีนวูดนะครับเอ่อเอสันคาวานี่มาร์ซิยาลอะไรทำนองนั้นนะครับที่พร้อมที่จะลงมาปรับเปลี่ยนเกมรวมทั้งเจสซี่ลินการ์ดด้วยนี่คือแผนแรกนะครับถ้าเกิดแรดฟอร์ดกลับมาพร้อมลงสนามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนแผนที่สองเนี่ยนะครับก็มีการปรับเล็กน้อยนะครับซึ่งนักข่าวคนที่สองมองว่าโอเคแหละเจดอนซานโชดึงเข้ามานะครับดึงเข้ามาก็คาดหวังเป็นตัวจริงได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอแฟนบอลก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่า นักข่าวคนที่สองเนี่ยเขามองว่าสุดท้ายเนี่ยเขายังให้เรื่องของโอกาสเมสันกรีนวูดเนี่ยลงเล่นมากกว่าที่เป็นเจดอนซานโชนะครับเขาอาจจะชอบความสม่ำเสมอเมสันกรีนวูดมากกว่าซึ่งซานโชเนี่ยยังไม่ค่อยมี ความสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ต้องปรับตัวหน่อยนะครับต้องให้เวลาหน่อยเพราะฉะนั้น เร็วๆนี้น่าจะเป็นเมสันกรีนวูดไปก่อนในด้านขวานะครับส่วนกองหน้าก็เป็น โรนัลโดอยู่แล้วแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกก็บรูโน่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นแรดฟอร์ดขาประจำนะครับป็อกบาก็เหมือนเดิมครับก็คือถึงแม้ว่าป็อกบาจะทำได้ดีในตำแหน่งนี้ แล้วก็อองโตนี่มาร์เซียลก็เพิ่งกลับมายิงประตูได้ก็ตามแต่ว่าสุดท้ายพอแรดฟอร์ดกลับมาก็เชื่อกันว่าแรดฟอร์ดน่าจะเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนแผนที่สามแผนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับนักข่าวคนแรกนะครับแล้วก็ข้อมูลคล้ายๆกันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับมีการวิเคราะห์คล้ายๆกันเลยนะครับก็คือออกมาแบบนี้ครับแรดฟอร์ดโรนัลโดเจดอนซานโชแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะซึ่งจะมีการให้ข้อมูลแตกต่างจาก นักข่าวคนที่สองที่เขามองว่ากรีนวูดดีกว่าในตำแหน่งด้านขวานะครับแต่นักข่าวคนที่สามเนี่ยมองว่า เอ่อมันถึงเวลาแล้วครับที่จะให้เจดอนซานโชเนี่ยลงเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวาตามที่เขาถนัด ก่อนหน้านั้นสมัยอยู่กับดอร์ทมุนด์ก็เล่นฝั่งขวาแล้วก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจดีว่าซานโช ลองเลือกใช้ฝั่งขวาแบบต่อเนื่องดูน่าจะโอเคมากกว่าฝั่งซ้ายนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือการคาดการณ์ ถ้าแรดฟอร์ดฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงสนามได้ก็น่าจะออกมาหน้าตาแบบนี้เกี่ยวกับแนวรุกนะครับ โอเคประมาณนี้ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับเรื่องราวต่อมาเนี่ยนะครับก็เป็นความพร้อมเบื้องต้นก่อนเกมพบกับเลสเตอร์นะครับ ซึ่ง โปรแกรมก็หลังจากนี้หนักแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเจอเลสเตอร์กันก่อนนะครับความพร้อมเบื้องต้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าแข้งตัวหลักแนวรับตัวหลักเนี่ยของเราเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บ แฮร์รี่แม็กไวร์ก็รอเช็คดูนะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่พร้อมนะตามการคาดการณ์ แล้วก็ในส่วนของราฟาเอลวารานชัดเจนอยู่นะครับว่าต้องให้เวลาพัก ราวๆสัก สองถึงสาม สัปดาห์ทางสโมสรประกาศเองนะครับ ส่วนข้อดีหรือว่าข่าวดีเนี่ยเราจะได้มาคาร์แรชฟอร์ดกลับมาลงซ้อมได้แล้วแบบเต็มรูปแบบนะครับส่วนจะเป็นตัวเลือกหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันในเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่อามัดเยโล ดาวรุ่งของเราก็กลับมาลงซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกันก็อาจจะมาเป็นตัวเลือกเช่นเดียวกันด้วยนะครับ แล้วเรื่องอื่นครับก็คือ ในรายของจาดอนซานโชบรูโน่แล้วก็โรนัลโดเนี่ยต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็อาจจะพกความมั่นใจกลับมาอย่างสโมสรก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นซานโชก็ทำแอสซิสต์ได้บรูโน่โรนัลโดก็ทำผลงานได้ดีกับทีมชาตินะครับแล้วก็ฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือความพร้อมเบื้องต้นนะฮะ ก็มีทั้งเรื่องที่เลวร้ายครับแล้วก็เรื่องดีๆที่ อยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้นะครับนะ แล้วเรื่องราวต่อมาครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ซึ่งตอนนี้สื่อเนี่ยก็พยายามเล่นข่าวในเรื่องของวิลฟริด เอดิดี้ของทางเลสเตอร์แบบต่อเนื่องนะครับ เป้าหมายหลักของแมนยูเนี่ยณเวลาเนี้ยนะครับที่มีการเล่นข่าวออกมาเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นคาวินฟิลิปของลีดนะครับแล้วก็ดิแคนไรท์ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้สองรายนี้ล่ะจะเป็นใครซึ่งสื่ออย่างเดลิสตาร์เนี่ยนะฮะเป็นสื่อแบบ เอ่อสื่ออังกฤษแล้วกันแล้วก็เป็นสื่อแบบจอม gossip เขาก็เลยได้มีการวิเคราะห์กันออกมาว่าวิลฟริดเอดิดี้เนี่ยน่าจะเหมาะสมหรือว่าเป็นทางเลือกที่สามที่แมนยูควรที่จะไปเล็งคว้ามานะครับ เหตุผลสำคัญครับก็คือเอดิดี้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับเราทราบกันดีนะครับกับทางเลสเตอร์นะก็ผ่านทั้ง ยู ซี แอล ทั้ง ยูฟ่ายูโรปาลีกมานะครับประสบการณ์มากมายแน่นอนทั้งทั้งที่อายุก็ยังไม่มากด้วยนะยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับนี่คือข้อดีเลยนะฮะ แต่สำหรับ ทางคาวินฟิลิปเนี่ยถือว่าเสียเปรียบอย่างมากครับเพราะว่าไม่เคยได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปทุกรายการ ส่วนดีแคนไรท์เนี่ยมีโอกาสสัมผัสมาอยู่บ้างในช่วงเกมกลางสัปดาห์ในศึกยูโรปาลีกกับทางเวสต์แฮมนะฮะ แต่ทางเอดิดี้เนี่ยคือสัมผัสมาเยอะกว่านะครับนี่คือข้อได้เปรียบประสบการณ์ในเวทียุโรป ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะแยะมากมาย สองครับ ก็ถือว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ ของเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้ครับก็ต้องบอกว่าทั้งไรท์ฟิลิปเอเดนี่เนี่ยมีสัญญาณปัจจุบันเนี่ยจนถึงปี สองพัน สองสี่ อารมณ์คล้ายๆกับดีแคนไรท์ครับที่ดีแคนไรท์เนี่ยมีสัญญาระยะยาวแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยยื่นให้ถูกไหมครับยื่นให้ล่าสุดเมื่อไม่กี่เดือนก่อนแต่ว่าดีแคนไรท์บอกปัดไปนะครับมันก็เลยเป็นการส่งสัญญาณประมาณว่า เอ่ออาจจะมีการย้ายทีมก็ได้ ซึ่งแมนยูเนี่ย ถึงแม้ว่าสัญญามันไม่คืบหน้าก็จริงเห็นสามคนเนี่ยสัญญาไม่คืบหน้าก็จริงแต่มันก็ต้องเป็นการทุ่มทุนหนักอยู่ดีแหละเพราะว่าทั้งสามคนก็ถือว่ายังมีสัญญาที่แบบระยะยาวอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่แมนยูด้วยนะครับแต่มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างไงให้เซ็นได้นะครับ เอนี่เนี่ยตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมนะครับมีข่าวบางบางสำนักเนี่ยบอกมาเฮ้ยเหตุผลนี้ก็ มีโอกาสย้ายทีมสูงอย่างที่ว่ากันไปนะครับก็เรื่องของสัญญาเนี่ยอาจจะมีการสอดแทรกกันได้อะไรทำนองนั้นนะครับ ส่วนปัจจัยที่สามเนี่ยก็คือ ทางนักเตะรายเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเรื่องของการสกัดบอลแล้วก็ตัดบอลเนี่ยเป็นตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับสถิติเนี่ยคือแบบมันมีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับ สถิติของเอเดนี่เนี่ยมีสถิติการสกัดบอลสำหรับสามครั้งเนี่ยแล้วก็ตัดบอลเฉลี่ยเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการลงสนามทุกๆเก้าสิบนาทีนะครับนะก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ถ้าไปดูสถิติในเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่สี่นะครับเหตุผลที่สี่ทำไมแมนยูถึงต้องมองเวลฟรีดเอดินี่เนื่องจากว่า แข้งรายนี้นะครับคือเป็นแข้งที่คล้ายๆกับดีแคนไรท์แล้วก็ฟิลิปนะครับก็คือพร้อมใช้งาน อย่างที่บอกกันไปครับว่าเอดินี่มีประสบการณ์ในเวทียุโรปด้วยนะครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์มาหลายปีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นซื้อมาแกะกล่องพร้อมใช้งานได้เลย มันก็เลยเป็นตัวเลือกที่ น่าจะโดนเลื่อนขึ้นมาเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่แมนยูควรให้ความสนใจพร้อมๆกับ คาวินฟิลิปแล้วก็ดีแคนไรท์ที่แมนยูต้องการนะครับ นี่คือเหตุผลสำคัญสี่เหตุผลนะครับ แต่เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวแน่นอนครับทั้งสามรายเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆครับก็อาจจะต้องมีการจ่ายในระดับห้าสิบล้านปอนด์อัพอย่างแน่นอนนะครับ โอเคประมาณนี้ครับเอามาให้รับฟังกันนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของลินการ์ดนะครับ มีรายงานออกมาล่าสุดนะครับบอกว่ามีสองทีมครับที่กำลังให้ความสนใจลินการ์ดอย่างหนักนะครับเรื่องของลินการ์ดเราทราบกันดีครับว่ามีโอกาสย้ายทีมอยู่แล้วนะครับในช่วงมกราคมหรือว่าหลังจากจบซีซั่น ซึ่งล่าสุดมีสองทีมตัวเต็งเนี่ยก็คือเวสต์แฮมอยู่แล้วนะครับที่กำลังให้ความสนใจแบบต่อเนื่องก่อนหน้านั้นก็พยายามเจรจามาก่อนนะครับ ส่วนอีกทีมที่มีความจริงจังเนี่ยก็คือเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่กำลังให้ความสนใจอย่างหนักเช่นเดียวกันแต่บางสื่อก็บอกว่ามีสามทีมก็คือนิวคาสเซิลประมาณนั้นนะฮะ ส่วนในเรื่องของชูกุนเด้นะครับก็มีรายงานกันออกมาจากสื่อสเปนนะครับเป็นข่าวกอสซิปเช่นเดียวกันนะครับ มีรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะกลับไปเปิดศึกกับทาง chelsea เพื่อคว้าตัวชูกุนเด้แนวรับของเซบีย่าอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ ถึงแม้ว่า แมนยูเพิ่งเซ็นราฟาเอลวารานเข้ามาแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าคุณภาพภาพรวม ของแนวรับของแมนยูเนี่ยมันก็ยังไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่แมนยูก็อาจจะไปซื้อเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้แต่ว่าแมนยูต้องมีการกล้าจ่ายในราคาสูงถึง หกสิบแปด ล้านปอนด์เพื่อเป็นการจ่ายค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของเออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์นะครับเออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์มีอะไรน่าสนใจครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับคือมันมีข่าวมาก่อนหน้านั้นแหละแต่ว่า ข่าวมันก็กลับไปกลับมาซึ่งล่าสุดเนี่ยเดอะไทม์เนี่ยซึ่งเป็นสื่อดังของอังกฤษบอกว่าซิตี้เนี่ยได้มีการเรียกมิโนไรโอล่าครับเอเย่นของฮาแลนด์เนี่ยมาคุยกันเรื่องของการย้ายทีมในช่วงมกราคมครับก็กลายไปเป็นว่าทางซิตี้อาจจะมีการปาดหน้าหลายๆทีมรวมทั้งแมนยูที่เป็นตัวเต็งก็ได้เหมือนกันนะครับในช่วงตลาดรอบหน้านะครับ ส่วนในรายของปอป็อกบาเนี่ยนะครับก็มีข่าว gossip จากอาร์ตครับสื่อของสเปนมีการเล่นกระแสข่าวออกมานะครับว่าเรอัล มาดริดเนี่ยจะกลับมาเดินหน้า ล่าตัวเซ็นปอป็อกบากองกลางตัวเก่งของทางแมนยูที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ ที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะครับก็คือมีแผนอยู่แล้วในหัวนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยข่าวอาจจะเงียบไปแต่ว่าตอนนี้พวกเขาน่าจะพร้อมกลับมาล่าตัวแบบเต็มกำลังอีกครั้ง โดยหวังว่าจะมีการเซ็นทั้งป็อกบานะครับป็อกบาเนี่ยก็เป็นการมอบค่าเหนื่อยมหาศาลให้อยู่แล้วนะครับในแต่ละปีแล้วก็อาจจะจ่ายในระดับแบบสูงมากๆด้วยนะครับแต่เห็นข่าวออกมาประมาณนั้นนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบนะว่าราคาค่าเหนื่อยจะเท่าไหร่นะแต่ว่าบอกว่าสูงจริงๆนะครับสูงอาจจะ เหมือนกับค่าเหนื่อยที่แมนยูยื่นให้ในสัญญาใหม่ของทางป็อกบาประมาณ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์มั้งประมาณนั้นนะฮะยังไม่ชัดเจนในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับก็เอาเป็นว่าเข้าใจว่าเรอัล มาดริดก็พร้อมที่จะประเคน ค่าเหนื่อยระดับสูงให้ส่วนอีกรายเนี่ยก็คือทางเอ็มบัปเป้นะครับก็ เตรียมที่จะคว้ามาพร้อมๆกันนั่นแหละนะดาวยิงของทางเปแอสเชนะครับซึ่งนักเตะก็แสดงออกชัดเจนนะครับ ในรายของชูอาเมนี่นะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็ของโมนาโกเนื้อหอมมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับ มีหลายๆทีมให้ความสนใจครับทั้งเปแอสเช chelsea เรอัล มาดริดนะครับแล้วก็เยอะแยะมากมาย ที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับซึ่งต้องบอกว่าข่าวล่าสุดบอกว่าแมนยูก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่จับตามองแล้วก็ให้ความสนใจชูอาเมนี่นะครับหลังจากที่เห็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดในศึกทีมชาติกับทางฝรั่งเศสนั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งคู่มีการเอ่อเหมือนกับยืนคู่กันกับทางปอป็อกบาแล้วก็ผลงานโดดเด่นนะครับนะก็ทำให้ไปเข้าตาแมนยูนะครับนะก็รอดูครับว่าทีมไหนจะได้ไป มี มากกว่า ห้าถึงเจ็ด ทีมนะครับในยุโรปนะให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้เนี่ยหอมจริงๆนะครับในช่วงนี้ แล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องราวของคาวินฟิลิปนะครับแล้วก็ราฟินญา ซึ่งตามรายงานล่าสุดนะครับ ทาง Liverpool เนี่ยเตรียมเปิดศึกนอกสนามกับทางแมนยูนะครับในการไล่ล่าคว้าตัวทั้งคาวินฟิลิปมิดฟิลด์ตัวเก่งของลีดแล้วก็ราฟินญาที่สำคัญเนี่ยคือทั้งสองรายเนี่ยนะครับก็คือเป็นที่สนใจของแมนยูมาก่อนนะครับมีข่าวพัวพันกับแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะฮะ แล้วก็ทีเนี้ย Liverpool ก็จะมาแจมด้วยแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะ แย่งชิงกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับก็รอดูกันครับว่าทีมไหนจะได้ตัวไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่ว่ากันออกมาครับว่าเป็นข่าว gossip ไปก่อนนะครับในช่วงนี้นะโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ